ใบหม่อนฟาร์มก็รับหมดทุกช่วงนะครับเรามาส่งที่ฟาร์มเขานี่เมื่อไหร่เขารับหมดเขาไม่มีการปฏิเสธว่าฉันเต็มแล้วอะไรแล้วเงี้ยไม่มีครับมีแต่เขารับ
ใช่จนบางรายเนี่ยเป็นอาชีพหลัก
ใช่
กันก็มีใช่ไหมคะ
มีครับอย่างบางรายเขาก็เลี้ยงเป็นอาชีพหลักเลยแต่เขาเลี้ยงหลายบ่อครับ
หลายบ่อก็คือมีเวลาต้องแบ่งเวลาเลยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ฮะใช่ครับ
อาชีพเสริมอาชีพหลัก
ใช่ใช่
โอเคอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะคะเห็นไหมคะว่าลูกฟาร์มของเราเก่งๆผ่านการอบรมจากเราไปเรียบร้อยแล้วเขาก็นำความรู้เทคนิคเนี่ยไปปฏิบัติประยุกต์ใช้นะคะแล้วก็นำผลผลิตมาส่งให้กับใบหม่อนฟาร์มซึ่งเป็นตลาดที่รองรับกับเกษตรกรที่เป็นลูกฟาร์มเราทุกรายนะคะไม่ว่าหน้าฤดูไหนนะคะที่ยามของล้นของตันใบหม่อนฟาร์มรับหมดนะของลูกฟาร์มนะคะในราคาที่เป็นธรรมนะคะอยู่ได้กันทั้งสองฝ่ายนะคะ
ครับ
จะทำอาชีพอะไรแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังท้อแท้อยู่เนาะว่าเนี่ยลุงอายุเท่านี้นะคะยังมีความสามารถเห็นไหมเลี้ยงได้แล้วก็เนี่ยนำมาส่งของก็มีคุณภาพ
ครับ
เหมือนกับหนุ่มสาวที่เขาเลี้ยงกันเลยนะคะแล้วก็วันนี้มาคนเดียวด้วย
ครับ
วันนี้ลุงสมเกียรติเนี่ยจะได้รับเงินคิดมาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ